สวัสดี พี่ๆน้องๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไป ตกปลากันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ไปแก้มือรอบที่แล้วครับรอบที่แล้วไปฝนตก หนักเลยครับ ก็ได้ปลามานิดหน่อยครับเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู วันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันไหมครับ ตอนนี้ออกเดินทางมาใกล้จะถึงครับ ก็ยังไง ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปครับออกเดินทางครับ เข้าตรง ทางเข้าเดนจีนะครับ ผ่านหนองพี่หลอก แล้วก็ผ่านท่าตะเคียนไปนะครับ หมายที่เราไปวันนี้ก็เป็นหมายต้นตาลครับ ผมไม่รู้จะมีหน้าลงไหมครับ เพราะ เพื่อนบอกว่ามีคนลงเต็มหมดแล้วครับวันนี้ ไม่รู้ว่าปลาเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับแต่รอบที่แล้วไปก็ ประมาณ 4 ชั่วโมงครับก็ได้ตัวมานิดหน่อยครับ เราไปลองดูครับวันนี้ว่าเราจะได้ตัวไหมครับ ตรงทางเข้าร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับถ้ามาจาก โชคชัย พอเข้ามาก็จะเป็นป่ามันครับ แล้วก็มีต้นยางต้นอะไรไม่รู้ครับเต็มไปเลย มาครับไปถึงครับ หมายต้นตาลครับ คนน่าจะเยอะนะครับ ปลาไม่เข้าครับแต่ว่าคนเยอะ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าเหยื่อเราจะกินไหมวันนี้ ก็มาวันศุกร์ที่แล้วก็เจอพายุนะครับ พายุฝนถล่มนะครับตกปลาได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินไหมครับเดี๋ยวรอดูครับ มาดูคนครับคนเยอะไหม หมายต้นตาลครับ เดี๋ยวเราจะนุ่งคอกม้าครับ ขาวๆคอกม้าครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับหมาจะลงตรงนี้ครับ โอ้โหคนเยอะมากครับ <laughs> เต็มเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับ ก็จะมีหน้าลงไหมครับ ก็มาถึงหน้าหมายนะครับ ตอนนี้ก็ ลงปิดไปแล้วครับ ข้างๆเพื่อนครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง บ่ายสองครับ
เฮ้ยปลากิน
ดูครับดู
อันที่สามเนี่ย
พายุจะมาครับพายุจะมาแล้ว จะเป็นผู้ประสบภัยอีกไหมครับเดี๋ยวรอดูครับ
เฮ้ยบอกปลากินหวะ
ดึงเมื่อกี้ครับ สองตัว รอติดตามรับชมกันต่อครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นผู้ประสบภัยครับ รอดูสักครู่นะครับ ฝนตกแล้วครับโอ้ยหมานจริงๆกับฝนเนี่ย
วิ่งปวดปวดแล้วอะ
ดอกแรกเราออกนะ จะได้ใหญ่
ตัวตรงนี้นะ
ตอนแรกคิดว่ามึงดึง
ต้องรุ่นนี้นะ
แต่มันดึงมาถึงนี่มันติดกับผักว่ะ
มันเป็นบั๊กอะไร มาจะบึ๊ก
คันสามกูแต่นานเลยมันยืดยืดยืดมันปืดสักทีอ่ะ
เราเองบึกดึงพืชเราก็ไม่เอาอีกเลยหรอกนะ จะเป็นไรมั้ย
ไม่เกาะปากเลย
ฮะ
ไม่เกาะปาก
แล้วมันกระชากพืชแล้วก็หายเลยดิ รับไม่ทันอ่ะ
มาดื้อว่ะ
หมอมาจากไหน
หมอเลือกไหน
หมออยู่ที่ไหน โอ้ วิ่งไหม ติดงานแล้ว
นี่ สายขาว ดูถ่ายปลานาเขาดีกว่า
ไปถ่ายปลาเขาเราก็บอกว่าลงสูบเด้อเขาจะได้แห่ไปลงสูบกัน
ขอถ่ายปลานากัน ดูปลานาครับ นี่ จะทำไม้แตกอ่ะ นี่ปลานาครับ เฮ้ยตัวใหญ่เลย สวยสวยสวย ใส่ดีแล้วเนาะ ตัวมันเนาะ
ฮะ ไหน ไปปะ ตีไปก็ได้เด้อ ขยับทำไม ไหน เอา ยังไม่เห็นตัว เอาลงแล้ว
ได้อยู่นี่ แน่ใส่
สายมาแล้วมันตุ้ม
น่าอยู่ใกล้ๆนะไปล้วงอ่างไอ้นั่นเด้อหอยพุงน่ะ เคยไปตกไหม เคยไปตกหอยพุงไหม
ไม่เคยหรอกครับมาตกแต่กัน
อ๋อ ตกอยู่นั่นน่ะประจำนี่ไม่ได้ตกไปผมไม่มานี่
เคยไปเลยมีแต่วันเดียวนี่แหละมานี่ ไป บุรีรัมย์ พอเก็บของเสร็จหยุดละ
อืม
ที่ก่อนก็มาตอนนี้เนี่ยเที่ยงบ่ายดี
โอ้นี่ มาสมัครจะมานอน มาก็เมียแหละ บอกมีเมียเขาไม่มา
หน้าชอบมาหน้ามาช่วงวันไหนปกติ
มันยุดไม่ตรงดอก มันบางทีก็จันทร์บึง
เนี่ย
มันข้างบึงพูดบึง
อ๋อ
เดี๋ยวแต่ค่อยให้
ไม่เผื่อจะหาหมูมันนอนด้วย <laughs> ไม่ใช่ดอกเลยอยากมาลงกลางคืนแหละไม่ใช่ดอก
แล้วนอน เขาก็จะอยู่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเขากลับกัน
ก็เนี่ยรอยมีคนโต๊ะอยู่หนานี่เนาะ รอยบูทเขาอยู่
ตกเมื่อคืนนี่ ตอนกลางวันนี่เจ้าหนึ่งพอกลางคืนมาอีกเจ้าหนึ่งเปลี่ยนไปเลย
อืมเปลี่ยนเวร เปลี่ยนเวรกัน
คืนตรงนั้น เขาก็ตุ๊ก
อืม
ผมอยู่คนเดียวตรงนี้ เจ้าหนึ่งอยู่ รถ พวกหลอดกันเอง
นู่นน่ะนี่
นี่
เออ เห็นแต่ไฟกันริบหรี่ริบหรี่ไหม
ฝั่งนู้น มีเจ้าหนึ่งนะแล้วก็กลับ ในกลับพร้อมๆกันผม
อืม
นั่นแหละ
เปลี่ยนตัวมา
ทำไว้แช่ตู้เย็นไว้เวลากลับบ้านก็ให้ลูก หลาทำแช่ตู้เย็นแล้วก็เวลากลับบ้านก็ไปให้ลูก
ปิดไว้
เนี่ย กินอร่อยกว่า ไอ้อ่างอื่นน่ะก็เนี่ย
จ้ะมันดี
ขนาดแช่ฟิตไป2 อาทิตย์เดือนหนึ่งก็ยัง เนื้อยังหวานอยู่เลยตอนนี้
ตัวยุบ
นะ
ตัวหอยเนี่ย
ไหน
ตีไปคันนึงอีกที
มันลุกว่า
ตีใหม่เดี๋ยวนี้
นั่น
เออ
ก็เดี๋ยวตี
ตีไปก็เคยจะเป็นไรเนาะ
เดี๋ยว มันนั่นแล้ว
โลก
นะ ดีมันเอ้ยมันเถอะ สวยงามอยู่เด้
วิ่งไหม
หลักเลย
โอ้ย
เพี้ยน
นี่สายขาว
พอเหยื่อเมื่อวานหมดเที่ยงคืนมาทำใหม่มันเลยไม่ค่อยนะ
ต้องออกเปรี้ยวๆหอมๆหน่อยนึง 3 วัน 4 วันเนี่ย
นั่น ขึ้นแต่ ทำคืนหมดเนาะ
ใส่สวยเลยครับนี่ ต้นบ่าย เอาในกระชังเลยครับเข้าไปในกระชังเลย นี่ ปลาอ่างห้วยยางครับ บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เพิ่งถึงบ้านไม่ได้ส่งของครับ พอได้ทอดอยู่ครับ